ครับ
มาม่าใส่ฟักทอง
ใช่ค่ะ
กันแมลงด้วย ถั่วสุกก็กินได้เลย
กะโหลกหมูหรือเปล่าเนี่ยที่แบกข้าว
ไม่รู้จักใส่ถั่วดีด้วยนะเนี่ย
สี่เมนูครับวันนี้
ใช่
สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราผมก็มาอยู่ที่บ้านห้วยกุ้งซึ่งอยู่กันไม่กี่หลังครัวเรือนนะครับแค่ประมาณ น่าจะประมาณ10หลังน่าจะได้นะครับนับได้เป็นหลังๆนะก็มาดูคุณยาย พาฟืนนะครับอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ทักทายคุณยายหน่อย คุณยายอามุชเปอร์ เนี่ยพาฟืนอยู่เนาะ ครับ นี่ <laughs> ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารบ้านคุณยายนะเนาะ ครับก็เป็น หมู่บ้านที่ค่อนข้างจะเข้ามาลึกใช้ได้เลย ครับนี่ใต้ถุนก็มีเลี้ยงไก่เป็นด้วยนะครับเห็นไหม ครับ โอ้โห ดูการผ่าฟืนนะครับ แข็งแรงมากครับโอ้โห ครับ เดี๋ยวก็ไปทักทายสาวๆนะครับตอนนี้ให้กันมาพักผ่อนก่อนครับ บริเวณรอบบ้านก็จะปลูกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ครับนี่ ส่วนใหญ่ที่จะเงียบๆกันครับเพราะว่าอาจจะ ไปไร่ไปสวนกันนะครับแล้วบางคนก็ไปในเมืองนะครับเนาะ นี่ ทักทายสาวๆหน่อยครัวคุณเอี้ยงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอโมชูเปอร์
ครับตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่นี่นะจะมาทำอาหารอะไรครับเนี่ย
มาดูค่ะ
ครับมีอะไรเอ่ย
มีน้องเหมียว <laughs> กินผัก
น้องเหมียวกิน
กินถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวชื่ออะไรนะ
นี่พี่นะ
ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าส
กินอะไร
สมิยอ
มียอ
สมิยอ
สมียอสมียอกินถั่วฝักยาวครับเป็นแมวที่มังสวิรัตินะ ครับนี่โอ้โหดูอร่อยอร่อยมากครับ ก็ไปที่ฮือฮาของสาวๆเลยนะครับมาทักทายน้องมดน้องอิง
ไม่ส่งค่ะ
ไม่สูงค่ะน้องมดเอามือชุปเปอร์
สวัสดีค่ะ
หิวข้าวกันยังครับเนี่ย
เริ่มละ
หิวค่ะ
หิวแล้วอ่ะ
เดินเดินมาตั้งไกลนะคะ
เดินมาตั้งไกลเริ่มหิวแล้วเนาะก็ให้สาวๆมารังสรรค์เมนูในยามกลางวันนี้นะครับ
มาดูมีอะไรบ้าง
ก็มาทักทาย เจ้าของบ้านหน่อยพี่ชายสวัสดีครับเอามาชปเปอร์นี่ครับ แล้วก็คุณลุงเอามาชปเปอร์นี่
คุณลุงกำลังกินถั่วลายเสืออยู่
กินถั่วลายเสือที่เรามาฝากเนาะ
อร่อยไหมคะ
ครับ
เอาบีเนาะ
อาวิ
เอาบี อร่อยเนาะ
ครับอาวิครับก็มีวัตถุดิบนั่นก็คือ
ถั่วฝักยาวคุณยายนะคะ
ถั่วฝักยาวสดๆจากไร่
แล้ว ฟักนี่แบกมาจากในเมืองเลยนะ
จากสวน
ตัว
ฟักทองเรา
ตัวแบบ
แบกมาเลย
ดูมันฝักใหญ่มากอ้วน
อ้วนดีนะ
ครับ
ดีค่ะ
แล้วก็มีมาม่ามีปลากระป๋อง
เราจะทำเมนูแปลกนะคะ
ครับ
อุบมาม่าใส่
ครับ
อุบมาม่าใส่ฟักทอง แล้วก็อันนี้เอาคั่วกับถั่วเนาะ
ครับ
ผัดใส่ถั่ว
ผัดใส่ถั่วค่ะ
ได้เลย
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนเนาะอาวีแน่นอนเนาะสมิยอเหมียวกินถั่วมีมีเมี
เดี๋ยวเอามีดอีกอันมาผ่า
<laughs> ครับ
มืดไหมพี่เบียร์
อ่ะได้อยู่
เดี๋ยวเอามีดอีกอัน
แล้วมันก็มาหั่นถั่วฝักยาวก่อนนะครับเป็นเมนูอยู่ง่ายกินง่ายในวันนี้นะครับ โอ้ขออนุญาตไปดูห้องครัวหน่อยนะครับ
เก่ามาก
ปิดทีปิดทัส
ครับ
เอาไฟส่องไหมพี่เบียร์
ได้อยู่ครับ เฮ้ยคุณยายเนี่ยห้องครัวผมชอบมากเลย ใช้ก้อนหินนะครับเห็นไหม
ว้าว
ใช้ก้อนหินเป็นเตานะครับ ก่อฟืนเชื้อเพลิงแบบนี้เลยเนี่ย มีชั้นวางต่างๆกันมอดแบบนี้มีตอกไม้ไผ่ครับ
พริกน้ำมด
ครับ
สีสดมาก
นี่พริกน้ำมดใช่ไหม
ปุ้นปุ้นเบียร์ตรงกลาง
ครับ
เห็นไหม
ครับโอ้นู่นพริก ตอนนี้ก็มาก่อฟืนก่อนนะเราจะทำอาหารกันตรงนี้นะครับนะครับขออนุญาตชมห้องครัวหน่อยนะครับ นี่ก็มานอนกันตรงนี้เลยนะครับ
แอมมินไหม
ครับโอ้โหนี่การถนอมอาหารคนที่นี่จะเอาหน่อมาห้อยๆแบบนี้นะครับ
อันนี้เนี่ย นี่แก่มั้ง
โอ้โห ครับ นี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์นะไฟจากโซลาร์เซลล์ครับ
เออ
เออพี่อยาก
สาวๆมาผ่าฟักทองครับระวังนะลงมือหน่อย
ระวังมือนะจ๊ะ
ลงมือสาวๆ
พี่ช่วยปอก
ครับ โหเรามาเติมพลังก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี
ไหวไหมคะ
้เราก็มาไกลกันใช้ได้จริงๆต้องเติมพลังก่อนครับ
ไกล
ได้แล้วครับแสงอีแข็งแรงมาก
ต้องมีมีดใหญ่
ครับลองนิ้วลองนิ้ว
ก็ปอกเปลือกออก
อ่ะนั่นแหละนี่ ผ่าไปก่อนครับ ผมชอบสมียอมากเลยอ่ะมันเป็นขวัญใจผมไปแล้วตัวนี้ครับ
หน้ามัน
หน้าตาแบบมึนๆงงๆหน่อยแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
หน้าตาแบบนี้ต้องไปอยู่กับอิงอิง
ครับ ครับ
ฮะ
สมียอครับ
อันนี้ก็ปอกมะละกอไป
ฮะมึงอะ
ครับ
พ่อ
มะละกอ
คือจะบวยแต่หมดซะบวย
ปอกเหรอฟักทอง
ฟักทอง
หมดซะบวยพ่อ
เหมือนจะเหนียวอร่อยมากนะคะ
อาบี
ครับ
เนี่ยใช่
เจ้าแต่พ่อวีได้มึงอะ
น่าจะสดๆเลยครับเนี่ย
ซื้อมาจากสาวอันนี้เลยนะ
ว่าอยากจะพ่อจีเนี่ย
ครับ
กะเหรี่ยงข้างทาง
ร่วมด้วยช่วยกันครับ มื้อกลางวันนี้ก็จะเป็นมื้อพิเศษอีกวันหนึ่งของพวกเรานะครับ ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารนะครับ สมียอหลังจากที่กินถั่วฝักยาว ตอนนี้ก็จัดฟักทองไปแล้วครับ อะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ย มันกินดิบได้เหรอ
โอ้โหดู
บาย
ขวัญใจผมครับตัวนี้เลยครับ
สาวๆไม่สนแล้วเนาะ สนน้องแมวเนาะ
<laughs> ส่วนแมว ส่วนสมียอครับนี่
<laughs> คุณยายยิ้ม
แมวมังสวิรัติครับ
ชื่ออะไรคะ อันนี้อย่านะสมีอะดิ
ครับ นะครับ
ไม่มีชื่อแต่หมดซะแต่พ่อเนี่ยเจ้าพ่อก็จะตัดเลยคะ บนดอยค่ะ
ตู้เย็นบนดอยนั่นคือที่เก็บน้ำแบบนี้นะ
จะสายมาก
จะเย็น เย็นและใสเนาะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้
ครับ โอ้โห
ตอนเด็กๆหนูก็กินอย่างเงี้ยแหละค่ะ
กินบ่อยมากเลย
อันนี้ปกติใช้ก้อนน้ำนะคะไหนๆบางก้อนจะได้
มาพอดี
เอออะไรก็
เป็นกะลามะพร้าว
มะพร้าวค่ะกะลามะพร้าว
ใช่กะลามะพร้าวแต่ว่าตอนนี้ก็นะ
ตอนนี้ก็ตามยุคตามสมัย
ตามยุคตามสมัยใช่ แต่ว่านี่หั่นเสร็จแล้วถั่วฝักยาวสดๆเลยครับ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
ครับฟักทองเสร็จเรียบร้อย
น้ำนี้ไม่เคยขาดเลย
เอาไปล้างค่ะ
ครับไปล้างก่อนเลยจ้ะ ครับ
น้ำห้วยกุลีนี้ไม่เคยขาดเลยที่นี่ที่เดียว
อ๋อที่นี่เป็นน้ำห้วยปูลิงเหรอครับ
อันนี้ไม่สามารถครับเพราะว่า
น้ำไม่สามารถ
ต้นไอ้ห้วยกุลีนี่อยู่สูงมากเป็นต้นน้ำอ่ะ
น้องเมื่อเช้าผัดกันมาเนี่ย
อืม
ป้า
นี่เหรอ
เดี๋ยว คุณยายผัดกะหล่ำตอนเช้า
เอาพอ
อ๋อไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ตัวข้าวอ่ะ
ทำไมสีเหลือง
จะเสียอยู่
โอ
ใส่ขมิ้นด้
้
แต่เขามี
วย
ใส่ขมิ้นค่ะ
ครับสวยเนาะ สีสันสดใสครับใส่ขมิ้น
ใช่ค่ะ
ผัดกะหล่ำใส่หมูนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูจะ ใช้ จิจ้อจิกวาล้านตัดเล่นแล้วครอบครัว
อ๋อได้เลย
อ๋อตักสนี้ก่อนเดี๋ยวจะยืมกระทะหน่อยครับ
กระทำนี้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ครับไปเลย
นี่ก็จะล้าง
อ๋อล้างกระทะก่อนเดี๋ยวจะมาทำเมนูมาม่าใส่ฟักทอง
อุบมาม่าฟักทองเมนูสาวไตละ
อ๋อ ครับจัดไป
จะหุงข้าวให้เรานะขอว่าไม่ต้องหุงแล้วนะแม่
อ่ะสาวๆก็เริ่มร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหาร
เบาๆนะจ๊ะพี่
ครับ
จะทำคั่ว ถั่วฝักยาวใส่
ใส่
ปลากระป๋อง
ครับ
แล้วก็อุบฟักทองใส่มาม่า
อืม ครับ
สูตรน้องมดเลยนะ
ลองดูกัน นี่ใส่อะไรไปครับใส่อะไรเข้าไปครับน้องมดครับ
ค่ะพริกกับกระเทียมเฉยๆค่ะ
ครับ
นี่ชอบโซลาร์เซลล์เนาะสว่างมากเลยน้องมด
รู้สึกว่าขาว
ขาวขึ้นเยอะเลยค่ะแต่สาวๆก็มาเตรียม มีแค่พริกกับกระเทียมเกลือก็อร่อยแล้วเนาะนี่
พอแล้วค่ะ เกลืออยู่นี่
เกลือแบบคุณยายสีแบบเข้มมากเลยนะน้องยมดควักลงมาดูดิ สีเกลือคุณยายจะสีติดฟัน
มัน ติดมันความไฟค่ะ
ขมเมาหน่อย อย่าเค็มนะคะ
อย่าเค็ม
ปลากระป๋องเค็มหรือแล้ว
อย่าเค็ม
พี่
ย้ำ
มดไม่กินเค็มนะพี่สกอร์นี่สุดยอด
ไม่กินเค็มค่ะ
พี่คะชิมก่อนไหมหนูกินเค็ม ไม่ทีบหลับรอได้เลยนะ
ครับ กำลังส่งสายตาให้สมีน้อย
สามี
เอากลับไปเลี้ยงบ้านไหม
ให้สมีน้อยครับ
สมียอค่ะ
สมียอ
สามียอ
ครับตอนนี้ง่วงมากอากาศเย็น
ไป เดี๋ยวสายสาวๆทำอาหารให้นะคะนี่ เตรียมแล้วตำเกลือพริกกระเทียม แล้วก็ปลากระป๋องแกะไว้เลยเนาะ คั่วน้ำมันหอมๆใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปนะคะ สูตรน้องมดเลยเหรอคะนี่
ค่ะ
สาวมดนี่ต้องคั่วนานๆหน่อยนะคะคั่วคั่วคั่ว ฝั่งนี้นะคะ พริกน้องมดอยู่ข้างบนนี่ อันนี้สำหรับอะไรคะมดให้มันแห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
กันแมลงด้วย
ทำอะไรมากินค่ะ ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันไปก่อน เตาอังโลคุณยายนี่แบบโบราณเลยนะคะเป็นหิน3ก้อน
ค่ะ มาม่าเนี่ยเอามาบีบไหมคะ
จ้า
ค่ะ
ข้าวโพดกับ ถั่วฝักยาวค่ะเอาไว้ปลูกเนาะอ้อยน้ำมดควันนะ
จับค่ะ
สวยเนาะ
อยากจะรักเลย
อือหือ ใช้น้ำมันหอมๆเลยค่ะ หอมๆเลย
อ๋อ
ใส่ถั่วฝักยาวปลากระป๋องนี่ใส่ทีหลังเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ หอมมากนะมด หอม มากับ beerทริปต้องมานั่งทำอาหารเองเนาะมดเนาะได้บรรยากาศค่ะ
เยอะไปเยอะ
นี่น้ำพริกมาม่า
ฮะ พริกไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวเพี้ยนเนาะใส่นิดนึง
ค่ะ
มันอยู่แล้วมาอะไรเนี่ย
หอมมากผักสักครู่ ใส่ปลากระป๋องเข้าไป อันเดียวก็พอเนาะ หอมมากน้องมด เบียร์หอมไหม
หอม
อ๋อ
สองสาวแกะปลากระป๋องไปแล้วก็ต้องใส่ให้หมดนะคะสองกระป๋อง
อ่า
ถั่วสุกก็กินได้เลย
เราใส่ชุดค่ะ
เมนูบนดอยเนาะ เดี๋ยวหาเวลามานอนเนาะมดเนาะ
ค่ะ
มีที่พักให้ด้วยนะคะ ข้างหน้านะที่เราไปถ่ายเมื่อกี้นะคะ
คืนละ 100ค่ะ
ครับ
คลิปที่ผ่านมาเนาะคืนละ100นะไปทิพย์
เนื้อร้อยนะอยู่มากอะ
น่าอยู่มาก
ติดธรรมชาติ
แล้วก็มาทำอาหารกับชาวบ้านได้เนาะแล้วก็
ใช่
ใส่น้ำนิดนึงนะคะหน้าหนาว
แบ่งค่าอาหารให้ชาวบ้านเนาะจะได้มีรายได้นะคะ
ค่ะ
ใส่ผักใส่น้ำเข้าไปนิดนึงเมนูต่อไปนะคะอุบฟักทองเติมมาม่าเข้าไป
แต่จะกระบุนไม่ติดหรอ
นี่แหละค่ะ
ใส่อะไรบ้างคะน้องมด
ใส่ไอ้นี่แล้วก็ใส่นี่ด้วยค่ะตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้หอมขาวพริก
เนี่ยรถเดียวมองนี่
ซอยไหมหอม
รสดีชูรส
ตะไคร้ซอยไหม
เกลือ
ใช่ เดี๋ยวเนาะเอาไปซอยไหมหรือว่าจะตำด้วยเลย จะซอยตามเนี่ย อ๋อ
น้องมดทำอาหารให้เรากิน โอ้ฟักทองน้องอิงก็ทำเป็นนี่ แต่เครื่องเราเยอะเนาะ
ถ้าใส่ ค่ะ
ผักเราจะ ครัวเครื่องเราจะเยอะหน่อย น้องมดทำอะไรคะ
อย่าใส่เยอะนะ
อุบน้องมดใส่กะปิด้วยนะ อิงบอกว่าอย่าใส่เยอะ ถ้าเป็นถั่วเน่านี่ใส่ได้ เป่าละเป่าละ ปืบ โอ้
ลุกแล้วครับ
เป่าทีเดียวจอดพลังงานเหลือเฟือ
ครับแข็งแรงมากเลยน้องมด
ค่ะ เมื่อกี้แอบใส่อะไรเข้าไปคะ
ชิมก่อนค่ะ ผงนัวค่ะ
ใส่นี่เลย กะละมัง ใหญ่ๆ
ได้
ได้แล้วยังน้ำมดได้แล้วมาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ว้าว ผัดถั่วใส่ปลากระป๋อง ของเรา ตักหมดเดี๋ยวค่อยแบ่งให้คุณยายอีกรอบก็ได้ไม่ใช้กระเพาะ น่าอร่อยเหมือนคล้ายๆพริกแกงเลยเนาะสีปลากระป๋อง
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยอีกเหลืออีกเมนูนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ตอนที่สาวๆทำอาหารตอนนี้ก็มาดู
ใช้อยู่หรือเปล่า อันนี้ใช้อยู่หรือเปล่าคะ
ชั้นวางครับผมชอบมากเลยอะขลังจริงๆครับเป็น เขม่าแบบนี้เลย ครับ โอ้อันนี้กะโหลกหมูหรือเปล่าเนี่ย
ต่อได้ไหมคะนี่
แล้วจะเป็นแต่เสีย
โอ้น่าจะเป็นกะโหลกหมูครับเนี่ย
สวยอ่ะ
ครับ
นี่ต่อน่ะ
เห็นไหมครับ นี่ ก็แกนหม้อต่างๆนะโคเร่งมาดูซากอารยธรรมกะโหลกหมู
200 อ้าว
ดู น่าจะใช่นะ
พี่เบียร์ ไม่รู้ค่ะ
ครับ แต่ว่าเป็นคราบเขม่านะ
พี่จะเอาไหม
ครับ
ขายเท่าไหร่
แล้วแต่จะให้
โอ้พี่เบียร์
นะครับขายอะไรครับ
ขอของเก่าคุณยายหน่อยนะ
โอ้โหซื้อ
แล้วแต่จะให้
ครับ
อะไรอ่ะ
สวยเนาะ
สวยค่ะ
เอาไว้ทำอาหาร
ดู
ซื้อครับซื้อครับ
เดี๋ยวตายให้คุณยายเนาะแล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้นะครับ
ประมูล
<laughs> ต่อไปเมนูที่2นะครับน้องมดครับ
อะไรเหรอคะ สวยไหม สวย
เมนูอุปปะทองค่ะ
ไม้ไผ่ สวยมาก
อุ๊บฟักทอง
เราอยู่ในที่นี้มันจะเครื่องอาจจะไม่ครบ
จ้า
ไม่เป็นไร
หรือว่าอะไร
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วสวยแล้วเอาเหรอคะจ้า
ตามมีตาเกิด
ได้เราอยู่ง่ายกินง่ายแล้วครับ
พี่เอาตังค์ให้
เนี่ยอันนี้เขาใช้เรียกขวานนะเนี่ย
ใช่ก๊อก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 
ก็จะ
ใช้เรียกขวัญ
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ๋อไม่เมื่อกี้
ที่ข้อเคาะใช่ไหม
เนี่ย
เคาะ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 
ใช้ริขวัญใช่ใช่ใช่
ทำจะไม่ผ่าน
ครับสาวอิงก็เริ่มหิวละ ยืนเป็นกำลังใจใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ใส่แล้ว แล้วเหรอ
ใส่ เครื่องที่ตำไปเมื่อกี้นะครับเนาะ
ค่ะ
พริกกระเทียมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยขาดไม่ได้ครับ อุ๊บฟักทองนะน้องมดบอกว่าเครื่องอาจจะไม่ครบ ก็กินตามที่มีนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับบ้านๆเลยครับ
ค่ะบ้านๆค่ะไม่ต้องแบบหรูหรา
ครับ ได้เลยครับเนี่ยมันบ้านเลยน้ำมันก็มาใส่ฟักทอง รอไอ้เครื่องแกงคั่วให้หอมก่อนครับ
ให้
ใส่ฟักทองเข้าไปแล้ว ครับเราก็มาไกลกันใช้ได้ก็ต้องเติมพลังนะเพราะว่าขากลับจะ adventure เหมือนกันนะเพราะต้องเข็นรถขึ้นไปครับ
เดินไกลนะ
คิดว่าน่าจะ2 คนต่อ1คันนะช่วยกันเข็นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ รอบนี้ทาง ไม่ลื่นเหมือน หน้าเจ็ดล็อกนะแต่ว่ามันชันครับชันและแคบนะ ครับ
เป็นหินพี่อ่ะ
ใช่เป็นหินแล้วก็โชคดีที่ว่าเขาทำทางแล้วแต่ว่าแคบครับแล้วก็โค้งพับหักศอกอ่ะค่อนข้างจะน่ากลัวมากเราต้องค่อยๆไปนะ
ใช่
ครับ โอ้ของเก่าเลยเนี่ย
หรือว่าที่ดักพี่มดอันนี้ที่ดักสัตว์หรือเปล่า
อะไรเอ่ย
อันไหน
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ น้องมดมาช่วยดูหน่อยนี่คืออะไรครับน้องมด
อันไหนคะ
ที่ดักสัตว์ใช่ไหม
เนี่ย
เออไอไม่ใช่อันนั้นที่เขาคล้องวัวคล้องควายน่ะ
อ๋อของวัวของควายเหรอ
หืม ข้องวัวข้องควาย
ครับ
แต่ตอนนี้จะมีล่ะอาแกเนาะ
อืม
โอ้ยนี่แหละ
อ๋อไม่ใช่ที่เขาอ๋อเขาแบบแบกอันนั้นนะคะ
แบก
แบกเข้า
อ๋อ ที่แบกข้าวครับ ที่แบกข้าว
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จักอ่ะ น้องอิงก็สำรวจของเก่าโบราณนะครับ
เรียกใช้แบกข้าว
ค่ะ
เอาแบกข้าวนะเอาไว้ข้างหลังนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ไอ้ต้นสุดกับเราต้นนะคะ
โอ้นี่หลังคาก็ยังเป็นใบตองตึงนะครับเห็นไหม
อันนี้นี่สีดำแสดงว่านานมากๆ
อันนี้เหมือนเชือกกระทะเหล็กอ่ะ
ใช่
บางบ้านยังไม่เป็นสีดำขนาดนี้เลยนะคะ
เบียร์
ใช่
เหมือนเชือกกระทะเหล็กอ่ะ
อันนี้คือโครงกระดูกหมูใช่ไหมครับกระโหลกหมูใช่ไหม
แก๊ส
น่าจะใช่เนาะ
ไฟฟ้า
ที่ดูเมื่อกี้น่าจะใช่ เพราะโดนเขม่าไงครับ
ไฟฟ้า ข้าววัน
แม่การเชือกกระทะเหล็กไง
หมูป่าที่มี
อุ๊บแล้วใช่ไหมน้องมดเอาเลยครับนี่ปิดฝาก่อนครับ ข้องนะครับข้อง
ใส่ปลาใหญ่
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษากะเหรี่ยง
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรคะ
จะซาลอนเอ็นดรอปเอง
พิมพ์แล้ว
ฮะ
ซาลอนเอ็นดรอป
เราเองทำมันเนาะ
ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าแปม
นี่เหรอ
แปมภาษาไทยเรียกว่าแปมแต่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
เรานี่ มุลาบุ
นี่มีโบราณเห็นยัง
อ๋อไหนเขาดูนะโอ้นี่มีโบราณ
เป็นต้องโอ้คม
ครับ
แม่คม
อยู่แล้วเนี่ย
ของอยู่
เหรอ
ผมโอ้ระวังนะระวังนะ
ไม่ของอะไรนี่
คมแล้วเนี่ยคมมากแล้วเนี่ย
น้องมดน้องมด
รับแต่ง
ที่ใส่ปลานี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไปเต้นจะไร
ขอบ
เนี่ย
ก็กลัวบางอย่างคนนี้ก็เลย
กุ๊ก
คือกว
ก็เลยขอบตา
ปลา
คือกวคอกปลาครับ
นี่ไงเราติดหน่อยหน้ากาก
เนี่ยอันนี้คือชอบมีดมากนะ
นัก
หน้ากาก
กะดู
อ๋อหน้ากากดำปลาใช่ไหม
เออนี่ไงหน้ากากนี่ไง
นะ เดี๋ยวหน้า
นี่มีดำปลาด้วยโอ้โหเห็นไหม
น้ำใสจะมาหา
ได้เมษา
นะ
ครับ
มีนาเมษาน้ำใสๆคนเยอะ
จัดไปเลยนะมดครับ
จัดให้หนูไป
เยอะมาก โอเค
แน่เมษา
ไม่ใช่อุ่นแล้ว
เราจะมาอีกรอบนะครับ
จะมาหาปลา
ไม่ใช่อุ่นแล้ว
คนในเมืองก็มาหากันมั้งคะน้ำนี่
เฮ้ย อันนี้ขวดระมีสาบนุระ
เนาะ
เริ่มบ่นเหรอ
ส่วนน้อยมันมาลึก
ครับช่วงตอนรออบ
นี่ตัวปี
ฮะ
เอาเลยกินเลยนี่ตัวปี
สุกเราก็มาสำรวจของโบราณในห้องครัวนะครับ
มาจากพอจันตัวชิใจ
ตัวเราคว้า
นี่อะไรเอ่ย
ข้าวปุค่ะ
คว้าจน
อ๋อทำเองเหรอครับ
ตามข้าวปุใช่ค่ะ
ทำ
โอ้ครับปุ๊
ใส่ถั่วดินด้วยนะเนี่ย
ตำเอง
ไม่ใส่งาแต่ใส่ถั่วดินค่ะ
ตัวดีใส่ตัวดีเขาเปลี่ยนสูแล้วงานไม่มีแล้ว
ครับ โอ้ ครับนี่ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของ
งานไม่มีแล้ว
ชิมชิม
ชาวบ้านนะครับน้องมดชิมแล้วระวังนะระวังมีด
ตามเมื่อวาน
ต้องเอาไปจี่
โอ้แข็งเหมือนกันนะเนี่ย
จีได้
ตามเมื่อวานนี่ยังกินได้
จีดีได้ไม่เป็นไร
นะผมยังชิมดิ
อยู่ค่ะ
ยังไม่แห้งถ้าจีเนี่ยต้องแห้ง
เป็นไงบ้าง
หอมหอม
ครับ
นิ่มๆ
ไม่น่ากินนะ
เป็นไงบ้างเอ่ย
มันค่ะ
มันๆเนาะ
มันถั่ว
ครับ อ่ะเราอุบสุกเนาะครับ น้องแสงอิงก็มาเจอหิงครับ
หิง หิง
แสดงว่าอยากจับปลาเนาะแต่ว่าวันนี้
อยากจับค่ะแต่ว่าน้ำนอง
น้ำนองนะน้ำหลากมากใช่เราต้องฝ่าฟัน ออกไปให้ได้ก่อนนะ <laughs> ใช่หลายพับมากครับตั้งใจเย็นๆนะเดี๋ยวช่วยกันเข็นนิดนึง
โค้งขึ้นดอย
ครับ
กินข้าวเยอะ
ใช่เติมพลังก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีแรงนะครับ
ๆค่ะ
พาไปดูหุงข้าวใต้ถุนบ้านก่อนช่วงที่รอให้อุบสุกนะครับ อ๋อนี่ไงมีเตาอังโลอยู่ข้างล่างนี้ครับเห็นไหม โอ้โห คุณยายหุงข้าวให้เราด้วยนะ
โอ้สุกแล
โอ้สุกแล้วสุก้เร็วมากเลยดู
ว
ครับ นี่ ข้าวดอยนะ อร่อยไหม
อร่อย
ผมชอบที่คีบของเขามากเลย
แต่อีกหน่อยค่ะให้มัน
อีกหน่อยนะเนี่ยที่คีบของเขาเห็นไหม คีบหม้อคีบถ่านนะครับ ก็เจ้าหมาครับกินข้าวตรงนี้ครับ
สุกหรือยังเนาะหนู
แล้วสุกแล้ว
เอามาม่าใส่ทีหลังนะคะ อือหือหอมมาก
เราใส่มาม่าแล้วนะ
จ้าถ้ากลัว
ตักอันนี้ไว้หนึ่งจานไหมไม่ต้องใส่มาม่า
อยากกินเนาะอ่ะน้องอิงอยากกินแบบไม่ใส่มาม่าไว้หนึ่งจาน
แป๊บนึงเอา
ได้
แต่มาม่าซองสองซองก็พอละค่ะเดี๋ยวมันอืด อือหือเอามาม่าใส่เลยค่ะ
ใส่สองถุงพอแล้วมั้งคะ
จ้า
เปิดฝาแล้วเนาะอันนี้เผื่อ
มัดไว้ก็ได้กินเล่น
ใส่เครื่องมันกินเล่น
ใส่เครื่องมันไหม
ใส่เครื่องมาแล้วก็กินเล่นไม่ใช่อันนั้นค่ะ
ใช่ไหม
อืมอันนี้ไม่ใส่หมายถึงว่าเอาเครื่องใส่อันนั้นแล้วกินเล่นวะ
ใช่ อันนี้ขออนุญาตใส่น้ำนิดนึงนะคะ
นิดนึงเส้นมันจะไม่สุกนะ อือหือ
อย่าให้ได้ว่านะ
สุกแล้ว
อันนี้ไปว่าเซนออฟบุ๊กนะ
เตรียมเสิร์ฟ
เหรอ ค่ะ
<laughs>
พูดใส่ไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
สุกแล้วเตรียมเสิร์ฟค่ะน้องมด
ค่ะ
น้องมดว่าฟักทองอร่อยมาก
อือฮึ
มาชมเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วมีเมนูแล้วมั้งครับครัวเอี้ยง
ผัดถั่วฝักยาวใส่ปลากระป๋องค่ะ
ครับ
แล้วก็อุบฟักทองใส่มาม่า
ครับ
ผัดกะหล่ำคุณยาย
น่ากินเนาะครับ
ใส่ขมิ้นด้วยนะคะเหลืองๆนี่ใส่หมูแล้วก็อุบฟักทอง
ครับ ครับ
แบบไม่ใส่มาม่าค่ะ
สี่เมนูครับวันนี้
ใช่
น้องอิงก็มาตักข้าวแล้วครับจะมากิน
ข้าวร้อนๆเลยนะไปที่เปลี่ยนใจได้นะ
ในยามกลางวันนี้ ครับนี่
อือหือดู
ข้าวดอยนะ ครับเดี๋ยวสาวๆจะมาชิมให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ
คุณยายกินได้
ออมิสกออมิสกอครับนวดไปจีพริกมา
ขยับ
ครับ
พริกไหมคะ
ขยับ
ครับ
กินไม่กินด้วยกัน
มาคุณตามาละ
อ๋อมานี่
ยังเอาไม่เอาไหม
มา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 
ครับมาเข้ามาครับ
อีเฮาไม่สกอก็เลย
นี่ ก็มากินอาหารกลางวัน
เฮาไม่สกอ
ที่สาวๆร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารที่บ้านห้วยกุ้งเนาะของคุณตาคุณยายนะครับเนาะครับแล้วก็
แล้ว
คุณพี่ก็
มือกา
อยู่ร่วมด้วยชายคา
มือกาเอาเม
หลังนี้นะครับ อ่ะเอาเมะเอาเมะฮะมาแล้วครับมาแล้วครับนี่คุณตามาแล้วเนี่ยเป็นพ่อของเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของเพื่อนพี่
พ่อของเพื่อนน้องมดนะครับเนาะครับ
มามือสาจะ
ชิมชิมชิม
ครับอ่ะชิมครับชิมเลย ครัวเอี้ยงประเดิมคนแรกครับ
อ่ะชิมชิมอันนี้ก่อนคุณตา
ครับอะไรครับ
คุณตาชิมอันนี้ก่อน
อ๋อนี่
ผัดถั่วฝักยาวใส่
ครับ
มาที่ว่า กินน้ำชาไหม
อ๋อครับ
หนูเอาบทเข้าไปนั่นเนี่ย
ครับ
กินข้าวเสียก็กินน้ำชา
อ่ะ
ข้าวร้อนๆ
เอาไว้พี่หมด
ชิมก่อนเป็นไงบ้าง
เฮ้ยที่ต้องเสียใจ
ครับ
อาวีระมาก
เอาวีรามานะอ่ะน้องมดก็จัดพริกอยู่คนเดียวนะถ้าไม่มีพริกอยู่ไม่ได้ต้องกินพริกด้วยโอ้โหจัดไปแล้วครับ
เอาวีเนาะ อาวี
เอาวิ น้องมดเป็นไงบ้างครับ เผ็ดนำ <laughs> แสงอิงนี่ไม่ต้องพูดถึงเมื่อกี้หิวข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะหิวมาก
ครับจัดเลย
มาม่าใส่
ค่ะ
อบ
ครับ
มาม่าใส่ฟักทอง
ครับ อร่อยนะ ข้าวก็ข้าวดอยนะครับ
เอาไม่ถูกต้อง
ธรรมชาติสุดๆครับ
ฟักทองอร่อยมาก
ครับ
มัน
เพราะว่าสดๆจากสวนเนาะ
เหนียวด้วยค่ะ
ครับ
เหนียวหนึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง เอาไว้ให้คุณยาย
ครับ ก็เราก็ทำเผื่อไว้เนาะ ทำเผื่อไว้ให้เยอะเลยครับ
เอา
อ๋อมากินด้วยกันครับ
ชิม
มา
ผัดกะหล่ำ
อ่ะชิมผักกะหล่ำ
สูตร คุณยายหน่อย อีกน้ำเนาะ หอมขมิ้น
ครับ
หอม
อร่อยไหม
อาวิระมาก
ครับ ก็เป็นบรรยากาศการกินข้าวนะโค้งแปดพับนะโหดมากนะ
ไม่ใช่โค้งธรรมดาโค้งแบบพับได้อะ
โค้งแบบพับเลยอะพับจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องเติมพลังแล้วเดินทางกันต่อเนาะครับก็ ขอบคุณสาวๆที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหารแล้วก็ขอขอบคุณ คุณตาคุณยายที่ให้ยืมสถานที่ในการทำอาหารนะครับเนาะ
คุณตาไม่ถึง
ครับอ่ะกินก่อนกินก่อนครับ ก็รู้สึกว่าจะประทับใจเนาะ
อาวีเนาะ
ครับ
อาวี
แล้วเราจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเนาะ
ได้ค่ะ
ครับก็ทิ้งท้ายบรรยากาศการกินอาหารของเหล่าสาวๆ ครับ ตาบรือตาบรือ
ตาบรือนะคะ
ครับกินกันเรื่อยนะตาบรือครับนี่ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบรรยากาศสุดๆครับวันนี้ครับ beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราครับ
โลเว็บ
หมดแล้ว
อิ่มมาก อร่อยมาก
ครับ
ธรรมดาละ
เกลี้ยงเลยนะกับข้าวนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณตาคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับเราใช้ช้อนกลางนะครับเนาะครับ
ค่ะ
เราเฮดได้เดินลงมอเตอร์ครอสแล้วนี่
ตาบรื้อนะครับว่าจะมาเที่ยวใหม่ครับตาบรื้อตาบรื้อขอบคุณครับ ครับโอ้
มาเที่ยวใหม่นะคะเดี๋ยวมาหาปลา
ครับ
จองตัวละจองตัวคุณพี่
ได้ <laughs> ครับคุณพี่บอกว่าจะรับอาสาหาปลาให้เนาะไว้โอกาสหน้าผมจะมาหาใหม่ครับเนี่ยตาบื้อมากๆเลยครับเนี่ย
มา
ครับโอ้โหสุดยอดบรรยากาศครับ ไปเดินทางต่อครับหวังว่าน้องฝนอย่าตกเด็ดขาด
ยังโอ้แดดมาแล้ว
ครับ
พี่บอกว่าต้องมากับดวงนะคะ
บรรยากาศดีครับ ครับ
ดอยนี้ตกเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ <laughs> ครับ